เรื่องรูปสามเหลี่ยม ตอนที่สอง ชนิดและสมบัติของรูปสามเหลี่ยมสอง สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ โดยในวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการจำแนกรูปสามเหลี่ยมโดยวิธีการพิจารณาจากความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ การพิจารณารูปสามเหลี่ยมนะครับ ตามความยาวของด้านเนี่ย สามเหลี่ยมรูปที่หนึ่งก็คือรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า เกิดจากลักษณะของด้านทุกด้านของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยจะมีความยาวเท่ากันนะครับ เราเรียกสามเหลี่ยมชนิดนี้ว่าสามเหลี่ยมด้านเท่า ต่อมาครับสามเหลี่ยมชนิดที่สองนะครับ ก็คือสามเหลี่ยมที่มีความยาวด้าน ที่มีความยาวเท่ากันสองด้าน เราจะเรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ และสาม รูปสามเหลี่ยมที่ ด้านทั้งสามมีความยาวไม่เท่ากันเลย เราจะเรียกสามเหลี่ยมชนิดนี้ว่ารูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ ต่อมานะครับ ครูจะแสดงแผนผังการสรุปวิธีการ แยกชนิดของสามเหลี่ยมนะครับ การจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเราจะจำแนกได้สองแบบก็คือ หนึ่ง การจำแนกตามลักษณะของมุม นะครับ สอง การจำแนกจากความยาวของด้าน ถ้าเราจำแนก ตามลักษณะของมุมก็จะได้แก่รูปสามเหลี่ยม มุมแหลม สามเหลี่ยมมุมฉาก และสามเหลี่ยมมุมป้านนะครับ ต่อมาถ้าเราจำแนกจากความยาวด้านนะครับ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมทั้งสามชนิดก็คือ หนึ่ง รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า สอง รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว และ สาม รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านั่นเองครับ นี่คือแผนผังที่ครูสรุปให้นักเรียนดูนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการบ้านของเรากันนะครับ การบ้านเนี่ยให้เราทำลงไปในสมุดคณิตเพิ่มเติมนะครับ จากหนังสือเรียนในหน้าที่ สิบเอ็ด นะครับ โดยให้เราเนี่ยใช้ไม้บรรทัดของเรานะครับ วัดความยาวด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยมทั้งหกรูปนะครับ แล้วตอบคำถามต่อไปนี้ว่า รูปใดบ้างเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า เพราะเหตุใด สามเหลี่ยมด้านเท่า ด้านทุกด้านจะต้องยาวเท่ากัน สอง รูปใดบ้างเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะเหตุใด ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว แสดงว่าจะต้องมีด้านยาวเท่ากัน สองด้านนะครับ สาม รูปใดบ้างเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า หมายความว่าความยาวทั้งสาม ม ด้านของรูปสามเหลี่ยมจะมีความยาวที่ไม่เท่ากันนะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับ พร้อมกับเขียนโจทย์และก็วาดรูปด้วย ทำลงไปในสมุดคณิตเพิ่มเติม เสร็จแล้วก็ถ่ายรูป อัปโหลดลงไปในอัลบั้มวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
น้องก็อยู่คนเดียวมาโดนบ่มีสายคนใดเข้ามา หรือมันเป็นเพราะโชคชะตาที่นำพาเราพบกัน เห็นอ้ายอยู่คนเดียวแบบนี้